สวัสดีครับบารมีคนจนนะครับวันนี้ครับบารมีก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยครับกับข่าวสารในวันนี้ใครผ่านเฮแน่ 15,000 น้อยไปครม.จัดให้ 30,000 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ก่อนจะรับชมข่าวดีนี้นะครับช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บารมีคนจนด้วยนะครับช่วงนี้ครับแม้ว่าจะมีโควิด -19 แต่ก็มีข่าวดีจากทางภาครัฐเขาเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีมากๆอีกหนึ่งข่าวครับครม.ได้มีการอนุมัติเพิ่มเงินให้จากคนละ 15,000 บาทเป็นตอนนี้กลายเป็น 30,000 บาทแล้วครับซึ่งแล้ววันนี้ครับก็จะมีผู้ที่โชคดีได้รับเงิน 280,000 รายครับผู้ที่ได้รับเงินในวันนี้จะไม่ได้รับ 15,000 นะแต่จะได้รับทั้งหมด 30,000 บาทครม.ย้อนหลังให้นะครับสรุปก็คือทุกคนที่ผ่านเกณฑ์จะสมัครก่อนสมัครหลังได้หมดครับ 30,000 บาทวันนี้จะเป็นวันแรก 280,000 รายใครจะเป็นผู้โชคดี 280,000 รายในวันนี้ แล้วก็ยังมีอีกนะครับคือ 1,300,000 กว่ารายครับในวันพรุ่งนี้และก็มะรืนนี้ครับก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะท่านจะเป็นชุดแรกที่ได้รับเงินคนละ 30,000 บาท แต่อย่าลืมนะท่านจะได้แค่ 5,000 นะครับแต่ได้รับทั้งหมดอยู่ 6 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนครับไปรับฟังรายละเอียดกันได้เลยครับ คุณอุตตม สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้กระทรวงการคลังออกพระราชกำหนดกู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจวงเงิน1ล้านล้านบาท โดย6แสนล้านบาทใช้เพื่อการสาธารณสุขและอีก4แสนล้านบาทเพื่อดูแลเศรษฐกิจและสังคมโดยพระราชกำหนดจะมีบทบังคับใช้เดือนเมษายนนี้และเดือนพฤษภาคมเริ่มกู้เงินได้ ทั้งนี้เงินกู้ส่วนหนึ่งจะมาใช้ในโครงการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทจากเดิม 3 เดือนคือเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม 2563 หรือคนละ 15,000 บาทเป็นเวลา 6 เดือนก็คือเปลี่ยนจากเมษาถึงพฤษภานะครับกลายเป็นเมษายนถึงเดือนกันยายน 2563 หรือถ้าคิดเป็นตัวเงินทั้งหมดก็คือคนละ 30,000 บาทนั่นเองครับ เพื่อที่ว่าจะดูแลกลุ่มอาชีพอิสระที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นที่ไม่เข้าเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาท ครม.ได้มีการสั่งให้ทุกกระทรวงให้เร่งการพิจารณาหามาตรการที่ช่วยเหลือให้เร็วที่สุด ก็คุณอุตตมะนะครับก็ยังได้มีการกล่าวต่ออีกว่าการแจกเงิน 5,000 บาทเพิ่มเป็น 6 เดือนเพราะว่าเห็นว่าโควิดกระทบกับประชาชนและผู้ประกอบการอาชีพอิสระมากขึ้นและก็ไม่รู้ว่าการระบาดจะจบลงเมื่อไร จึงจะต้องช่วยคนกลุ่มนี้ที่มีมาลงทะเบียน 24 ล้านคนเพิ่ม ซึ่งจะใช้เงินกู้ 200,000 ล้านบาทเพื่อที่ว่าจะใช้ในโครงการนี้ไม่รวมกับงบประมาณ 4.5 หมื่นล้านบาทที่กันไว้ก่อนหน้านี้โดยจะมีผู้ผ่านคุณสมบัติได้รับเงินเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากกลุ่มแรก 1.6 ล้านคนที่ผ่านเงื่อนไขและก็จะได้รับเงินพรุ่งนี้เป็นต้นไปโดยจะได้รับเพิ่มจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือนทั้งหมดนายอุตตมะได้กล่าวเอาไว้ ก็ตามนี้แหละครับล็อตแรกก็คือ 1.6 ล้านคนแล้วก็จะมีการทยอยโอนให้ทุกๆวันนะครับ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังให้คลังออกพระราชบัญญัติโอนเงินงบประมาณ 80,000 ล้านบาทถึง 100,000 ล้านบาทโดยจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบและเสนอสภาต่อไปเพื่อที่ว่าให้ได้ในเดือนมิถุนายน 2563 นายอุตตมะนะครับได้กล่าวว่าคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบให้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกพระราชกำหนดออกเงินกู้ซอฟท์โลนให้ผู้ประกอบการ 500,000 ล้านบาทและพระราชกำหนดดูเสถียรภาพการเงินตั้งกองทุนซื้อตราสารหนี้เอกชน 400,000 ล้านบาท นายอุตตมะครับกล่าวต่ออีกว่ามาตรการทั้งหมดทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นจากผลกระทบโควิด -19 ก็ซึ่งวันนี้ครับผู้ที่ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com จะเริ่มทยอยได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทโดยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงกำลังลุ้นว่าตนเองเนี่ยนะมีคุณสมบัติในการผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือเปล่าหลังจากที่ฝ่าฟันสารพัดปัญหาไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเว็บล่มในวันแรกรวมถึงการกรอกผิดกรอกถูกรวมถึงหลายคนเนี่ยก็กังวลว่าการกรอกข้อมูลผิดเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายหรือเปล่าโดยกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้มีการเปิดให้ยกเลิกแก้ไขในเวลาต่อมานั้นนะครับ จนมาล่าสุดครับมาถึงด่านหินถัดมาครับคือการลุ้นว่าคุณสมบัติของผู้ที่ยื่นจะผ่านเกณฑ์หรือไม่โดยในด่านนี้ครับก็ได้มี AI เป็นผู้คุมกฎครับซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีว่าโครงการเยียวยาผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือว่าโควิด -19 เนี่ยในครั้งนี้นะครับก็ได้มีผู้ลงทะเบียนล่าสุดสูงถึง 24.3 ล้านคน แม้ว่าจะมีการยกเลิกการลงทะเบียนไปบ้างก็ประมาณ 300,000 คนเท่านั้นที่ยกเลิกไป ซึ่งก็คือจากการเปิดเผยของคุณลวรณแสงสนิทซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้มีการให้ข้อมูลว่าณขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์เตรียมจะได้รับการโอนเงินจำนวนประมาณ 1,680,000 รายซึ่งจะเริ่มทยอยโอนเงินระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เมษายนนี้โดยแบ่งนะครับก็คือเป็นวันที่ 8 เมษายนก็คือ 280,000 คนก็คือวันนี้แหละครับจะได้รับทั้งหมด 280,000 คนและก็พรุ่งนี้นะครับก็จะได้รับ 753,000 คนและก็วันที่ 10 นะครับเมษายนก็จะได้รับทั้งหมด 644,000 คนครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะได้รับต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่หมดเพียงเท่านี้นะนี่คือเฉพาะล็อตแรกเท่านั้นสำหรับหลักเกณฑ์การคัดกรองผู้ที่มีสิทธิ์เมื่อวันศุกร์ที่ 3 เมษายนก็ได้มีการคัดกรอง 4 กลุ่มอาชีพที่ได้รับการเยียวยาก็คือกลุ่มลูกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์และก็มัคคุเทศก์กลุ่มนี้มีประมาณ 2-3 แสนคนต่อมาเลือกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าโดยกลุ่มนี้มีจำนวนกว่า 1 ล้านคนซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นล็อตแรกๆที่ได้รับเงินเยียวยาก็คือขอสรุปนะครับกลุ่มที่จะได้รับกว่า 1.6 ล้านคนเนี่ย ก็จะมีกลุ่มอาชีพที่บารมีคนจนเรียกว่าอาชีพ VIP นะครับก็คือผู้ค้าสลากกินแบ่งแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์และก็มัคคุเทศก์กลุ่มนี้คือ 4 อาชีพที่จะได้รับเงินลำดับต้นๆเลยนะครับก็จะมีประมาณ 2-3 แสนรายครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มอื่นประมาณ 1,400,000 รายถึง 1,500,000 รายนะครับเลขกลมๆนะครับที่จะได้รับในวันที่ 8 9 10 ที่จะถึงนี้นะครับ มาฟังกันต่อครับผู้ที่ได้รับเงินโอนในวันไหนเดือนต่อไปก็จะได้รับในวันนั้นซึ่งรอบสุดท้ายกำหนดวันสิ้นสุดการโอนก็คือ 8 มิถุนายนนี้สำหรับรายที่ได้รับการคัดกรองกล้าช้าเป็นเดือนเนี่ยก็จะโอนย้อนหลังให้ ก็ข้อมูลตรงนี้ก็ความจริงน่าจะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็คือต้องเป็น 8 กันยายนนะเพราะว่าเขาขยายไปอีก 3 เดือนแล้ว มาฟังกันต่อครับทั้งนี้คนที่ผ่านเกณฑ์ก็คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระไม่อยู่ในระบบประกันสังคมและก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สำหรับระยะเวลาในการคัดกรองผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยานั้นคาดว่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ 1 สัปดาห์โดยผู้ที่อยู่ในเกณฑ์สีเขียวก็คือผ่านการคัดกรองเราก็จะทยอยจ่ายเงินเยียวยาให้ส่วนกลุ่มสีแดงนั้นก็คือไม่ผ่านการคัดกรองและกลุ่มสีเทานั้นก็คือกลุ่มนี้จะต้องได้รับการตรวจสอบหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบพอสมควร ซึ่งเขานะครับก็ได้มีการกล่าวด้วยว่าขณะนี้เนี่ยยอดลงทะเบียนเริ่มลดลงเหลือหลักแสนคนต่อวันหากเหลือหลักหมื่นคนต่อวันกระทรวงการคลังก็จะมีการปิดการลงทะเบียน ซึ่งก่อนที่จะปิดเนี่ยจะมีการแจ้งล่วงหน้า7วันทำการ พร้อมยอมรับว่ายอดลงทะเบียนที่เข้ามาจำนวนมากนั้นเกินความคาดหมายจากที่ตั้งเป้าเอาไว้เพียง3ล้านคนต่อมามีเป้าหมายเพิ่มอีก6ล้านคนจากแรงงานที่ประกอบอาชีพอิสระ แต่อยู่ในประกันสังคมมาตรา39และ40ทำให้เป้าหมายขนาดนี้อยู่ที่9ล้านคน อย่างไรก็ดีจากการประเมินเบื้องต้นเราคาดว่าจะมีผู้ที่ผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ที่กำหนดประมาณ10ล้านคนเท่านั้น โดยตัวเลข3ล้านคนเราไม่ได้มั่วแต่มีที่มากล่าวคือก็คือประชากรในประเทศมีจำนวน66ล้านคน ตัดเด็กและผู้สูงอายุ11ล้านคนเหลือแรงงาน44ล้านคนในจำนวนนี้แบ่งเป็นแรงงานที่มีงานทำ38ล้านคน เหลือ6ล้านคนไม่มีงานทำตกงาน หรือเรียนหนังสืออยู่และในจำนวนนี้38ล้านคนตัดคนที่เป็นเกษตรกรออก17ล้านคน อยู่ในประกันสังคม16ล้านคนและเป็นข้าราชการอีก2ล้านคนฉะนั้นก็จะเหลือคนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้น3ล้านคนสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ตัดออกนั้นยืนยันว่าไม่ได้ทอดทิ้งโดยรัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการในการออกมาดูแลอีกรอบซึ่งเป็นมาตรการในการดูแลผลกระทบโควิด -19 ระยะที่ 3 ที่จะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ในวันที่ 7 เมษายนนี้ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่น้องบารมียังไงกดไลค์ด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะที่ประชาชนคนไทยเราที่เดือดร้อนจากผลกระทบโควิดจำนวน9ล้านคนเนี่ยถึง10ล้านคนเลยก็จะได้รับเงินในการเยียวยาจากที่เดิม 15,000 บาทกลายเป็น 30,000 บาทก็มารอลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเงินในก้อนนี้ก็ได้ชอบข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบารมีคนจนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้รับทราบข่าวสารดีๆวันนี้บารมีคนจนก็จะต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ